นี่ก็หลังเลิกงานก็ปั่นกินลมชม วิวตามภูเขานะครับ เราจะไปดูดอกกระเจียวกันครับผม
สวัสดีครับทริปนี้ครับอยู่ที่ ทิวเขานะครับ ที่จังหวัดกำปงสปือนะฮะ เขาเรียกว่า เขาพนมลองนะฮะลูกนี้นะ ก็ได้ปั่นจักรยานมาเล่นแล้วก็มา ถ่ายดอกกระเจียวด้วยนะครับผม ให้ดูบรรยากาศ ของ เขานะ ครับเดี๋ยวจะพาไปดูดอกกระเจียวครับผม นี่ครับผมสวยงามครับ ถึงว่าจะมีไม่เยอะแต่ก็ สร้างความสวยสดงดงามให้กับ ผืนป่าน้อยๆนะ ครับผมนี่ก็อีกหนึ่งดอกนะครับผม โอ้ที่นู่นมีอีกสองดอกครับเดี๋ยวสักครู่นะ ครับถึงว่ามันจะ แก่แล้วแต่ก็ สวยดีฮะ อันนี้คือต้นเขานี่ หายใจเข้าได้เต็มปอดนะครับผม
จากที่เราดูดอกกระเจียวเสร็จแล้วผมก็ได้ปั่นเดินทางกลับที่พักนะพอดี มาเจอทาง น้ำไหลนะครับก็เลย ลงถ่ายให้ ชมกันนะครับ ก็เป็นน้ำไหลมาจากภูเขานะครับจะผ่านคลองตามไร่อ้อยไปเรื่อยนะครับผม ครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะปั่นเดินทางกลับที่พักแล้วครับ